นมัสการครับ
ปูสายเขมรครับพี่น้องครับพามารับชมตรงวดครับที่ผ่านมาเนาะครับเนาะชุดเต็มของปูกันถือว่า C หนึ่งหนึ่ง C ครับ
สาธุเจริญ
ครับ
กรารนมัสการครับ
เพียงไหนเล่าต่อ
ชุด ชุดในตารางหลุดอยู่เนาะปูเนาะ
หลุดยอมรับว่าหลุดในแต่ละ
อ่าครับท่านผู้ชมแต่ว่าชุดเต็มที่ปูให้ไว้นี่ก็ถือว่ามาตัวกลับเนาะปูเนาะ
ก็ อ่ามันถือตัวกลับมันก็หลายตัวคือว่าน่ะ
เป็นตัวกลับ ครับชุดเต็มปู
หลายตัวแต่ว่าปู่มั่นใจเก้าหาเอาหนึ่งปู่ก็บอกเลยมั่นใจเก้าหากับสามหก
มันใจก็หา แม่นครับ
มันไปออกสี่สามหก
สี่สามหก
เก้าไอ้มันก็ห้า
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่
เนาะปูเนาะ
อ่าก็ถือว่าปู่หลุด
โอ้ หลุดครับในตารางแต่ว่าชุดเต็มปูครับ ชุดเต็มปูสี่หนึ่งถ้าท่านใดได้รับชมเนาะปูเนาะ
อ่า อ่า อืม
ครับชุดที่ปูให้มาชุดเต็มนี่ครับ พี่น้องครับชุดเต็ม
อ่าชุดเต็ม
ครับ ชุดเต็มนี่ครับ C หนึ่งนะครับปูวาอยู่ในชุดนี้แหละครับ
อ่าปู่บอกอยู่ในชุดนี้อยู่
อ่าอยู่ในชุดนี้แหละครับ ที่ปูเน้นย้ำ
อืม
อืมครับ
แต่ว่าชุดที่ปูคัดมาแล้ว ในตารางเนาะปูเนาะ
อ่า
ครับกระลุดครับพี่น้องวันนี้ปูว่าลุด
หลุดยอมรับหลุด
อ่า
หลุดอีหลีหลุดแท้ๆบ่แมันตัว
อ่า ครับปู
ค่ะ
ไอ้ไอ้คันว่าปู่ว่าหลุด แต่ว่ามื้อนั้นที่สวดเตารีดเนาะ
ครับ
ค่ะ
เห็นบ่เตารีด14กับ04เห็นบ่
ครับ
ปู่ก็ไปจับลอตเตอรี่ไว้เด้ ไปจับลอตเตอรี่ไว้อยู่
อืม ครับ
ว่ามันถ่ายรูปไว้อยู่
ครับปู
นี่
อืม ครับ
ถ่ายอยู่ในบัตรเทิงบัตรเจ้าของน่ะ
ครับ
ปู่ปู่ก็ถ่ายรูปไว้อยู่เนี่ย ปู่ก็ถูก14นี่
อ๋อ
ค่ะ
อ่า
ครับ
ปู่ถูก 14ที่ผ่านมาปู่ถูก14น่ะห้าใบ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม ครับ
อืมหนึ่งซีนะครับ
อ่า 14ห้าใบ
หาใบเนาะครับปู
อยู่อยู่ในหั้นก็มีแต่41 ห้าใบคือกัน
สีหนึ่ง
แม่นอยู่ครับ
แล้วก็ 13อีกห้าใบ
อ่าครับเพราะว่าลอตเตอรี่ปูมือนั้นเนาะครับท่านผู้ชม
น่ะ อ่า
นี่ครับปูก็ได้ลอตเตอรี่
ที่เปิดให้เบิ่งมื้อนั้น
หนึ่งสี่โอ
อ่า
ค่ะปู่
้ครับ
อ่า
ก็จาก
ได้อยู่มื้อหนึ่ง
ได้จากในชุดชุดเต็มเนี่ยเนาะปูเนาะ
ชุด 5 ใบ
อ่า
อ่า
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับปู
ครับ
ชุดในตาราง
อืมแต่ว่ามื้อนี้คันมันลงไป
อ่า ครับปู
ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก
ครับ
เลขตารางก็บ่ได้เฮ็ด
ครับปู
อืมเลขตารางก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดแต่แต่ว่าปู่ก็สิให้ไปอยู่
ครับ
แต่สิถูกโดนใจบ่โดนใจปู่ก็บ่ได้ว่า
ครับผม
เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ว่าสิเอาไปให้จักคู่จะได้ปู่ว่าอยู่เนี่ย
ครับ
เขียนไว้แล้วล่ะปู่เขียนไว้แล้วอ่าเขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้วมั้งครับปู ครับ
ปู่ว่าสิให้หางเดียวมันสิคือบ่สิเด้ตัวเดียวนี่โลดน่ะหางเดียวบน
หางเดียวเลยบ่ปู
ค่ะ
ล่างโลดน่ะ
โอ้
อ่า
เป็นเลขฝันรึเลขคำนวณค่ะ
ฮะ
เป็นเลขฝันรึเลขคำนวณคะ
จักมันมาแต่ไสล่ะก็สิเอาไปหางเดียวนี่เบิ่งมันสิเป็นได
อ่าครับปู
ค่ะ
หางหนึ่งหรือสองหางไปจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ปู
ปู่
เนาะตั้งเฮาตั้ง
อืม
FC สิเอาไปกันอยู่บ่หรือจั่งใด
กาแล้วแต่ปูถ้ามีตัวกันตัวมักตัวเด่นละปูครับผมต่องวดเนาะครับ
อืม
แต่ว่า FC อยากได้เลขตารางแหล้วปู่หลาย
ฮะเลขตารางปู่ก็ทันได้จับได้ใบหยังไปล่ะปู่มีแต่
อืม
เนาะปู
ตารางเงินของไอ้สาวลาวเนี่ย
อืม
ตารางก็เฮ็ดไว้แล้วปู่ก็เดะ
ครับ
ตารางปู่ก็เตรียม
เอาตัวที่ปูจะเน้นให้นี่แหละปู
อ่า
อืม ครับ
ครับ
ตารางปู่ก็จับไว้แล้ว
อ่านะปู
จับไว้แล้วเลขตารางนั่น
ครับแต่ว่าท่านได้คัดท่านได้กล่องนะปูเนาะ
แต่ว่าเว้าพื้นคัดพื้นขวางก็ก็สิได้อยู่เฮ้ยเจียวไปฮอด16ชุดอยู่บ่เฮ้ยเจียวไป16ชุดเฮ้ยเจียวไปแค่ เอาแต่ตัวมันสิออกโลดเรา
ค่ะ
ครับแล้วอ่า
อ่า
ปูจะให้แค่ชุดเน้นหรือชุดเต็มครับก็แล้วแล้วแต่ปู
อืม
ครับ
คันช็อตนี้ขอให้ปู่ให้ว่า เอาไปเป็น เอาไปคู่หนึ่งก่อนก็ได้เนาะเฮ้ยจั่งใดจั่งใดก็ได้นะเพราะวันนั้นมันก็ตกใจอยู่หนึ่งหลุดปู่ก็บอกว่ายอมรับว่าหลุด
ครับปู ครับ อ่าเนาะปูครับ
อ่า
มีเขามีหลุดเหรอครับปู
ปู่ก็ยอมรับว่าหลุด
ครับ
ทุกงวดมาบ่หลุดแม่นบ่
ครับปู
นี่งวดนี้มันหลุดแม่นบ่
ครับ
ปู่ปิดไว้ก่อนเด้อปู่ย้านเห็นนำนี่
อืมอ่า
FC เห็นนำ
ครับผม
นี่บางนึงมันหลุดมันหลุดงวดนี้ แต่ว่างวดนี้ปู่เฮ็ดจั่งใดก็มั่นใจคิดว่าปู่น่าสิบ่หลุด
ครับ อืม
เพราะวันหนึ่งปู่ฟัน95มาเลยเห็นบ่
ครับปู ครับ
เพราะว่า4ของปู่บ่มีแน่นี่
อืม
หนึ่งมันอยู่พี่4บ่มี
อืม
ครับ
ตามหลักมันนี่ ตามที่จริงนี่ถ้ามันมี4สิโดนเลย9 4ปู่สิบ่ได้จับ95ให้
ค่ะ
อืมหลุดเนี่ยหลุดงวดที่11งวดที่11หลุด แต่ว่างวดต่อไปนี่
ครับ
มีเดี๋ยวปู่จับให้เออนั่นงวดต่อไปเห็นบ่
นี่บ่ครับ
ครับ
มีหนึ่งกับสองอยู่หั่นเห็นบ่
012 นี่ครับ
อ่าศูนย์นั่นบ่มาแล้วล่ะอย่าไปเอามัน
ครับปู
ค่ะ
บ่ต้องไปเสียดายศูนย์ผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะมันก็เป็นแค่
อืม แมนครับปู
ครับผม
แนวทาง
เป็นแนวทางครับผม
อ่าเป็นแค่แนวทาง
แต่ว่ามีพี่น้องเพิ่นบอกอยากให้ปู่ออกไวไวแหน่ ออกตัวเลขไวไวแหน่
ไว้ก่อนก็ได้
เอาโอเคแล้วครับปู
เนาะเนาะบัวนะเดี๋ยว
มื้อหนึ่งปู่เพิ่นไปก้มมาใส่หน้ากล้องหนูเต็มๆเลยเอาไปซะบ่
ก้ม
เอาไปโลด
เนาะค่ะเอาเลยเนาะ
อืม น่ะจัดไป
เห็นหน้าวะ
อืมเยอะ
บ่เดะค่ะ ปู่ก้มมาใส่อันนี้แหมค่ะหนึ่งหั่น
บ่ขยัน FC บ่เห็นหน้าเนี่ย
โอ้ปูเข้าถูกล่องกับปรับกล่องลงไปนั่ตัว
โอ้โอ้ บ่หนูกำลังอันนั่นอยู่
เราตัดออกก็ได้ตัดออก
เออก็ตัดออกได้
บ่ตัดออกดอกให้ปู่
อ๋อ
รอๆในหน้ากล้องหนูโลดจ้าว่าจริง
บ่ยตัดออก บ่ ไม่บ่อันนี้แฮ่งหลายอยู่กรีดกราดกรีดกราดอยู่นี่สาวลาวก็มาสาวไทยก็มี
ครับ
สิได้จ้าเด้อของแท้เด้อปู่สายเขมรสิว่าเห็นหน้ากันจะจะ
คันโดนอยู่พู้นประเทศลาวแฮ่งได้ ปู่
อ่าสาวลาวก็โทรมาว่า
อ้าวปู่เคี้ยวหมากอยู่บ่คะนี่
บ่
คิดมากเนาะเซาเซายาสูบสิสิเซาสิสิเซายาสูบว่าแต่แต่
โอ้
อืม
สิบ่คักกว่าเก่าบ่เนาะ
เพราะว่าหน้าตาเพิ่นสิเกลี้ยงที่เก่า
โอ๊ยหมากก็คือเก่าล่ะปู่
ฮะ
ก็สิยำเบิดมื้อแหละแดง <laughs> ปากแดงจึ่งครึ่ง
บ่ได้หยำหมากอยู่10ปี แต่กี้หยำหมาก
บ่
อ๋อ
แต่ว่าหยำหมากมันก็มาหยุดไว้10ปี วันที่เท่าใด
เอ้า
ที่สิบ
เอ๊ะ
สิบหกครับปู
บ่ต้องเอาชุดใหญ่ชุดน้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาชุดตัวออกไปเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะปู
ครับปู
สิบหก
สิบหกสิงหา ครับท่านผู้ชมครับ
สิบหกโอ้โหอย่าเฝ้าไปให้เพิ่นก่อน
ครับ
สิบหกสิงหาเนาะ
ครับผม
หกห้า
ครับปู
แม่นบ่ อ่า ปูให้เด้อเจ็ด
ครับ
โอ้
เอาไปซื้อเอาไปซื้อเดี๋ยวไปเบิ่งบัดน่ะแปดสอง
ครับเจ็ดหนึ่งแปดสองครับ
เจ็ด ห้า
ครับ
หนึ่งสี่
ครับ
สองสี่
ครับ
อืมแปดสี่นะ
ครับ เอาหนึ่งซีจะไม่อีกบ่ปู
ตามนั้น ฮะหอมคือสี่หลายตัวสิล่ะจักบ่รู้จักคือกัน
ครับ
อะเอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเอา
เอาปู
อ่าเนาะไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อ
ครับ
ฮะ
โอ้ วงให้พร้อมเนาะค่ะสองคู่
เอาซะมันนะ
ครับปู
มันบอกหลายตัวดอกเลขนี่
ห่วยงวดนี้คือมั่นใจแท้ปู่
หือ
วงกลมแต่
วันหมู่โลดมันค่อยขัง
อืม
อืม
เว้าเลขปืนไปลงอีก
ครับ
บ่เคยมีเที่ย
เห็นเนาะปูเนาะ ครับหกคู่ครับท่านผู้ชมครับ ครับปูปล่อยต่องวด ครับ
อืม
ตรงตรงๆบ่ปู หรือกลับไม่นำ
ว่ามันตรงว่ามันตรงพุ่นล่ะไป
ครับอืม
ตรงพุ่นล่ะ
เอาท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
อืม
เอา
ตรงพุ่นละคันแม่น
ค่ะ
บ่ต้องเอาไปเอาดับมันเซาเอาดับ มันดับหมดปูมันนึงหั่นมันดับปูพร้อมเก้าสี่
เอา ลืมทายตอนคุยพร้อม
นะนี่นะครับ
ผู้สาวเด้เนี่ย
แนวทาง นะครับ
เอาบ่เอาอีกบ่
ของปูสายเขมรนะครับงวดประจำวันที่ 16 สิงหา65ครับ
นี่เนี่ย บ่คือสาวหมอเด้โอ้บ่บ่คือสาวครูเด้
งวดนี้ปู ให้แต่เว้นเลยเนาะครับ
นี่สาว YouTube
วงกลมให้เลยครับ 71 82 นะครับ ปูจับไป
เอาปูครับเคลียร์ได้ผมจะเข้า
6คู่ 75
ลืมถ่ายจะได้พอไหมเอาครับผม
14 24 84 นะครับ แคปหน้าจอครับพิจารณาเอานะครับ
ลืมลืมกดค่าแต่ว่าบกดเอาบอก
ฮะ
เป็นเพียงแนวทาง
คนไทยข้าวปู
ว่าไดก่อน
เนาะครับ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบ คลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์
เข้าอยู่
กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับ คลิปนี้ขวัญฟ้าก็สวัสดีครับผม ขอให้ทุกคนทุกท่านนำนำรวยๆนะครับ สมหวังดังใจ คลิปนี้ขวัญฟ้าสวัสดีครับผม
บ่เห็นแต่ส่งหยังบุมาให้